ถึงเวลา ได้ตระเตรียมพิธีการสำหรับการ เฉลิมฉลอง เบิกพระเนตร
ฮัลโหลทดสอบทดสอบ
องค์พระ
เอายายจื้นยายจื้นต่อจะหน่อย
ปฏิมากร ซึ่งมี
อากราบสวัสดีจ้า
ผู้ได้รับโชคดีนำมาถวายนะครับผม
ฟังทางพุ่นเพิ่นเงียบเสียงไว้
เจ้าภาพที่นำมาถวายนี่
บัดนี้แม่ยายจื้นก็สิเว้าสู่ฟัง
ได้เงินเป็นล้านนะครับผม
มาทางพี่เด้อเดี๋ยวนี้น้ำกำลังสิฮ้อนใจเย็นๆผู้ใดอยากให้มันฮ้อนเอาข้างหัวใจเจ้าของ
โชคลาภได้เงินเป็นล้าน ก็กำลังทานข้าวกันนะฮะแม่สมจิตสวัสดีครับผม
น้ำกำลังสิฮ้อนมาซิมกาแฟฟร
สวัสดีค่ะ
ตัวใดตัวใดก็ชัดเจนนะ
ี มาซิมเบิ่งรสชาติเป็นจังได
บ่บอกดอก
บอกหมายความว่า
สิหอม
ไม่รู้แต่ว่าสิ
ซิมแล้วก็
ตัวเดียว
ร่ำสิรวยสิโศกสิมัน
อย่าลืมผู้ละห่อละห่อ
เล่าแล้วเนาะ
จ้า มื้อนี้200คือเก่าหั่นล่ะ
แม่สมจิตก็เป็น
ทำบุญปกติแล้วก็
ทายกประจำวัดนะครับผม
230 มื้อนี้ก็เลยว่ามีโอกาสได้มาทำ สำนักสงฆ์
โอเคครับผม
อ๋อห่อหนึ่งแถมโคเลล่าเม็ดหนึ่งเด้อ
ทางด้านนี้ก็ แม่ออกแม่ตนที่มาร่วม
แถมโคเลล่าเม็ดหนึ่งคันเฮาบ่กินจักเม็ดเฮาก็เอาไปใส่
งานพิธีในวันนี้ก็กำลังกินข้าวกันนะครับผมกำลังรับประทานอาหารเช้า
น้ำจังจ้ะ
มีใครบ้างนะฮะ
บ่เกิน 30 นาทีเข้มข้นหรือว่าสิเอาเป็นขวดแช่ไปแล้วนี่แล้วเอาลงไปใส่แล้วขวดละ25 บาทมื้อนี้นั่นเป็นจังซั่น มา จากกินข้าวกินปลาแล้วก็
แม่แดงป้านิ่มมานะ
แม่จักหน่อยแม่ยายจื้นก็สิขึ้นเทิงเวที
ป้าน้อยมานะฮะ
บ่ เด้ออันพากันเว้าไว้ว่าผู้ใดเตาแรงตายก็สิมา แล้วบัดนี้พัดเกิดอุบัติเหตุโอ้ยบอกภาษาอังกฤษว่าอุบัติเหตุสเตอร์รถมันเมามาบ่ได้ให้คนไปหาโอ้ยจังได๋สิคือบอกตอนพวกออกจากบ้านแล้วไปหา
ป้าถั่วคือจับเถอะให้พ่อใหญ่นุ่งซะยังส่งเงิน
เป็นจังซั่น
มักสไตล์นี่บ่
แต่ว่ามื้อนี้ก็ศิลปินก็มา
โอ้ยสมผักโอดแกงปลา
หลาย ทางทีมงาน มนตรีซาวว่าซั่น
แกงปลาใส่ผัก
บ่ได้ยินแต่เสียง
แกนขมนะครับผม
เขามาผู้นี้เฮ็ดบุญมาอยู่
ทางโน้นก็ นึ่งปลาแล้วก็น้ำพริก
เพราะว่า
แม่ครัวกำลังจัด
ที่น้องที่เพิ่นมา ถวาย สังฆทานถวาย ทุกสิ่งทุกอย่างมากินก็มาสองสามเทื่อเพิ่นก็ได้เอากาแฟไปถวาย แม่จื้นก็เลยปล่อยไว้200มื้อนี้ปกติแล้วมัน230วันนี้ก็เลยเอาถือว่า
โอ้เอาทั้งนอกที่บอกคุณพ่อ
ตัว
ไม่มองนั่งเนาะ
มาพอกับ
เพียงไหนคุณพ่อ
เจเบาเสียงหลง
จัดแล้วบ่โชคลาภ
นี่เราผู้ยืนอยู่ห่าง
เอาแล้วบ่โชคลาภเฮ็ดแล้วบ่
บ่มันยังมันได้อยู่
ที่ว่าได้ยินบ่
บ่ได้ยินอยู่
ฮะ
นี่ล่ะผู้รอๆนี่ล่ะ
มันซื้อบ่ค่อยได้ เพิ่นบ่ขายให้อ่ะ
ตัว ตัวใดล่ะแม่
อีหยังก่อนกะอะกะ 967บอกหรือ769ไปนี่ละ
769
เจอได้บ่
ป้าไปนี่ละ
967 แต่ว่าเพิ่นบ่ขายแล้ว
อืม
บ่ขายนี่ย้อน
อืม
หยัง มันดังเกินไป
ย้อนมันดังเกินไป
เพราะต้องเขตทั้งไก่ค่อยซื้อได้เนาะ
แม่น
เลาะอ้อมแอมนี่เต็มหมดแล้วแม่นบ่
อืม
สิแม่นก็บ่ฮู้จักเด้
เออ
บ่ขายบ่ขายมันเจ้ามือบ่
บ่ได้บ่จักแล้ว
ก็แล้วไปแล้วเนาะแนวเนาะเฮาผู้เฒ่า
ก็เลยซื้อๆเฉยๆไป
อืม
มาเฮ็ดเอาแต่บุญนี่แหละเนาะ
เออมันจะข่าวมีอันแต่ข่าวลือ
เออได้ยินแต่ข่าวลือ
มันนี่ก็
เอ้าได้ยินว่าเขาได้กันเป็นแสนๆล้านๆอีหลีบ่
แม่นโตบ่เสือ
อื ม บ่ฮู้เลย
โตน่ะบ่ฮู้จัก
บ่ได้ยินข่าวบ่
บ่
ได้ยินว่าเพิ่นได้อยู่
ได้ยินอยู่
เพิ่นได้มาจากงวดแล้วแหม เพิ่นได้มาจากงวดแล้ว
หลายงวดแล้วเด้อ
ได้มาหลายงวดแล้วดิ ว่ามัน10แล้ววะ ตั้งแต่
เจ็ดงวด
7งวด
เจ็ดงวดนี่ล่ะ
งวดนี้งวดที่ 7บ่
หรือแปดงวดนี่บุนี่
8งวดเพราะว่ามันนั่นแล้วดิมันตนแล้วนะเฮาของบ่หัวซ่าซื่อ
เออวางนี่ล่ะ
เพิ่นเอาอยู่เนี่ยวันเถาะ
หัวตาซื่อเออเอาอยู่นี่ละ
ๆนี่ล่ะ
เออ
เพิ่นเอาอยู่กับหม่องนี้
เออ
แต่ว่าเฮาบ่หัวซ่านำเพิ่นแล้ว
ก็มีแม่ออกที่หาว่าคนมานั่นน่ะ
แม่นแม่นแม่นแน่นั่น
เดี๋ยว แปลว่าเดี๋ยวนี้ผู้ได้เป็นล้านก็มีแล้ว
ดัง แม่น
เอามีแล้ว
2 ล้าน 3 ล้านก็มีแล้ว
แม่น
อืม
มีคักแน่นอนเลย
ผู้เป็น
ผู้ได้แสนก็มี 50,000 60,000ก็
ยังไหล
เออแสนนี่หลายอยู่
มี ผู้หัวก็ตื่น 20,000 30,000ก็มี
ผู้หัวก็ตื่นได้1,000 2,000เยอะแต่จังซี่แล้วนี่
ยาย
ฮะ
ยาย เขาโทรไปบอกพี่น้องกันเลย ซื้อน้ำเพิ่นแหน่พอได้บ่ได้เป็นรักหัวว่าซั่น
เออ
ก็เลยซื้อยายซื้อ
เออ
ล่างสองบนสอง
เออ
ได้4,000
ก็ได้4,000
เออ เป็น
เป็นซั่นเนาะ
มันจะเป็นรักหัว
เออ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 
แต่ว่านี่ โอ้ยว่า
เป็นอีหลีที่แต่บ้านชาตินี่เงินเข้าหลายปานใดพ่อ
โอ้ยบ่ฮู้เรื่องนำเพิ่นเด้อนี่เนาะ
บ้านเฮานี่ เบิดบ้านน่ะเบิดบ้านน่ะ
บ่ ฮู้เรื่องเนาะ
เข้าจากล้าน
จังว่าเด้อจังว่าเด้อบาด
ได้ยินข่าว
หลายแสนอยู่หลายแสน
หลายแสนหลายล้าน เออเป็นซั่นเนาะ
<laughs> อัน
เพิ่นได้
เอ้าสิมากินข้าวนำเพิ่นก่อนบาดนี่ให้กินน้ำได้เด้อ <laughs> เออนั่งทั้งพี่ดอกแม่ เออ เห็นผักเขาแล้วมีแต่แนวเป็นตาแซ่บแม่นหยังแน่ล่ะวะฮะ ข้าวต้มขนมมีว่าส่วนแนวแก้วอันใดเป็นตาแซ่บก็โม เออ โอ้ยแนวมัก ซุปหน่อไม้แจ่ว ซุปมะเขือไปซั่นล่ะเนาะ กินอยู่แม่เอาโอเคเอามาเด้อกินข้าวทำกันนะพี่น้องก็ได้ FC แฟนช่อง เพิ่นก็ให้ตัวเดียวกันนั่นล่ะ6967 967 6967 769หันเอาครับหกประตู ผู้ใดเห็นก็ จัดการเอาเองบ่เห็นก็แล้วไป โชคลาภมัน6 7งวดแล้วล่ะ7 8งวดแล้วล่ะ อ่ะอำลาพาจากสำนีครับถ้าเบิ่งคลิปบ่ล้ำต่อ